มาพร้อมรูปลักษณ์ที่หรูหราสง่างาม เชิญสัมผัสกับ Suzuki Burgman สี่ร้อย รถจักรยานยนต์แบบ automatic ที่กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก Suzuki Burgman สี่ร้อย จากความหรูหราสง่างามในพิกัด สี่ร้อย ซีซี ดี โอ เอส ซี โคมไฟคู่หน้าแบบ Multi Reflector และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวหน้าและหลัง Built-in จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้น เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการความคล่องตัว ขับขี่ง่าย นั่งสบาย ทั้งผู้ขับขี่และซ้อนท้าย ปลอดภัยด้วยดิสเบรกหน้าคู่แบบ เอ บี เอส ระบบการสะเทือนหลังแบบ monoshock แนวนอน ช่องเก็บของขนาดใหญ่ เสริมฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย Suzuki Burgman สี่ร้อย คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบความทันสมัยที่มาพร้อมกับความสะดวกสบาย เหตุใดใครๆก็กล่าวถึง cruiser ของ Suzuki กันมาก คำตอบก็คือเอกลักษณ์ความลงตัวระหว่างคลาสสิกและโมเดิร์นนั่นเอง สำหรับ Suzuki Boulevard คันนี้ ภายนอกดูหรูหราทันสมัย แต่ก็ดุดันด้วยเสียงคำรามของเครื่องยนต์แบบ V-Twin ขนาด แปดร้อยห้า ซีซี ระบบเกียร์ ห้า สปีด ส่งกำลังการขับเคลื่อนด้วยเพลา ระบายความร้อนด้วยน้ำ แผงหน้าปัดใหม่ ตกแต่งชุดโครเมียมรอบคัน สวยสง่า หรูหรามีระดับ จนได้รับรางวัล Bike of the Year สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาอีกด้วย เมื่อชีวิตต้องการความคล่องตัว สะดวกสบาย คุ้มค่า นี่คือรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่ง่าย เหมาะกับการเดินทางในเมือง ฉันนึกถึงความเท่ไม่ซ้ำใครต้องคันนี้ Suzuki vanvan สองร้อย เบาะนั่งกว้างและยาว ล้อหลังกว้างเป็นพิเศษ บาท้ายโครเมียม กระเป๋าใส่เครื่องมือแบบพกพา ขับขี่สนุก คล่องตัว ขับขี่ไปไหน ใครเห็นก็ต้องมอง แต่ถ้าต้องการขับขี่ให้ได้อารมณ์แบบสปอร์ตต้องนี่เลย Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตเต็มพิกัด สายพันธุ์ จี เอส เอ็กซ์ อาร์ Series และ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ Street Sport สายพันธุ์ จี เอส เอ็กซ์ S Series บิดเร้าใจด้วยเครื่องยนต์แบบ ดี โอ เอส ซี สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ซีซี เกียร์แมนนวล หก สปีด เร่งสนุกเร้าใจ ชอบรุ่นไหนก็จัดไป หรือจะมีไว้ทั้งคู่ก็ไม่ว่ากัน โอกาสพิเศษสำหรับท่านที่สนใจ
เอาแฟนแฟนบ่
และจองรถจักรยานยนต์ Suzuki Big Bike ทุกรุ่นภายใน
พี่โยเพื่อนพี่
สวัสดีครับ
งาน
ไอ้เบิร์ดที่
ผม
นอกจากจะได้รับความ
คุยกัน
อ๋อพี่
มั่นใจถึงมาตรฐานความ
แวนแวน
แวนแวน
ทนทานของรถจักรยานยนต์ที่ประกอบและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคันแล้ว
แวน ก็ มันไม่มีประกันรถหายไหมพี่มันมีประกันรถหายไหม
ยังรับฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ
มันต้องทำประกันรถหายไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้
พร้อมรับสิทธิพิเศษ
เออมันไม่ได้ทำพี่โอ
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ได้บังคับทำพี่ ใช่ครับแต่ก็ส่วนลดตามที่ผมบอกเลยพี่
รวมถึงข้อเสนอพิเศษอื่น ๆ อีกมากมาย
สีน้ำเงินนะพี่
โดยสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขาย
สีน้ำเงิน
มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมอีกไหม
ของ suzuki ทุกท่าน
โอ้ให้ไปสุดให้ไปสุดๆแล้ว
พิเศษสุดๆอ่ะ
เต็มแม็กเหรอ
เนี่ย
สำหรับท่านที่สนใจในการเรียนรู้
เนี่ยผมขอผู้จัดการเลยพี่ อย่าโยนดิ
และฝึกทักษะในการขับขี่
อย่าโยน
เรายังมีโรงเรียนสอนขับรถ
ให้ให้ส่วนลดไปหมื่นหนึ่ง
บริษัทไทยซูซูกิมอเตอร์จำกัด
ฟรีทะเบียนพรบ
ที่นี่เรามีคอร์สฝึกทักษะการขับขี่มากมาย
เสื้อเจอร์ซี่ทั้งโพสเลยพี่
ไม่ว่าจะเป็น
เสื้อเสื้อเราอะเสื้อซูเราอะ
ทักษะการขับขี่บิ๊กไบค์
เสื้อซูพี่ เสื้อเสื้อของซูนะครับ
ทักษะการขับขี่รถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก
หมวกกันน็อกได้ด้วยไหมหมวกกันน็อก
อะไรนะพี่
พร้อมทั้งสามารถสอบใบขับขี่ได้อีกด้วย
หมวกกันน็อก ต้องคุยกันเลย
หมวกกันน็อกน่าจะไม่เหมาะไม่ได้แล้ว
ไม่ไหว
ทั้งหมดนี้
หมวกกันน็อกไม่ไหวพี่
ก็คือ suzuki
เสื้อได้อยู่
ชื่อนี้การันตีในมาตรฐานที่ได้รับการพัฒนาและค้นหาสิ่งที่ดีที่สุด
เร่งมานานนะ
ไปตรงไหนมาแล้ว
เพื่อให้ได้รถจักรยานยนต์ชั้นนำที่ลูกค้าทุกท่านเลือกใช้ อีกทั้งเราตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพและการบริการ
ฝนตกข้างนอก
ทำให้ suzuki เป็นที่ยอมรับมายาวนานจากผู้ขับขี่ทั่วโลก ขอ